โอเค มา กดกดกด โอเค Space to get up อ่ะฮะ โอ้ จริงๆอ่ะผมกะจะอัดใน Roblox มันมีอยู่นะเว้ยใน Roblox แต่ว่าเอาแบบอันนี้ดีกว่า ตอนแรกผมนึกว่ามันต้องเสียตังค์หมดเลย แต่ก็ ไม่นะ ตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่วะ แปดโมงเช้าเหรอ ก็ไม่เชิงนะ คือกูเข้าใจแหละบ้านเขาแปดโมงเช้ามัน มันอาจจะยังไม่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น แต่กูว่าไม่น่าใช่แปดโมงว่ะ กูว่าน่าจะสักสองทุ่มแหละ สี่ อ๋อ โอเค หึ โอเค เอ่อ แม่บอกเราว่าอะไรเนี่ย เอ่อ why you being so pen อ่าฮะ ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องสั่งอะไรนะ ฉันทำลาซานญ่าให้แล้วในมื้อเช้านี้ ไปดูที่ตู้เย็น อันนี้แม่เรา โอเค How shams get trip อันนี้จะเป็นเพื่อน ใช่ ดูจาก conversation แล้วเป็นเพื่อน โอเค อืม อันนี้เป็น ห้องนอน พ่อกับแม่เรา อ่าฮะ โอเค ลาซานญ่าอยู่ใน ตู้เย็น ปึ๊บ อุ้ยเหี้ยบ้านมึงน่ากลัวมาก ไอสัตว์ เท่าที่ผมเห็นคนอื่นเล่นเกมนี้คือมันไม่ได้เล่นแบบเอาเหนือเรื่องเหนือธรรมชาติเว้ย แต่มันเล่นกับความกลัวภายใต้ ข้างข้างในจิตใจเราอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบดูรีบกินแล้วรีบไปนอน แม่งโคตรน่ากลัวเลย โอเค อ่ะฮะ โอเค จากนั้นก็ อาหารนั้นมันเจ๋งแล้วนะไปทำการดูทีวี โอเค คือบ้านเราก็ไม่ได้ใหญ่นะ เนี่ย บ้านไม่ใหญ่แล้วมันมีพื้นที่ไม่เยอะกูชอบอย่างนี้แหละเกมในเกมผีนะ อ่า โอเค แล้วไงต่อ Space to get up ดูแล้วผมน่าจะต้อง เออ อืม ที่อะไรเนี่ย เปิดทีวี โอเค มา นั่ง แล้วก็วางอาหารไว้ตรงนี้กินยำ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 ทีวี มึงไม่ควรเปิดหนังผีดูนะ เป็นกูกูเปิดดู YouTube เปิดหาหิวอะไรปัญญาอ่อนดูละ กูอะ ยำ โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กูอยากรู้ว่ากูเล่นเป็นคนโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยแม่งดูอะไรแม่งโคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย แล้วโหบรรยากาศแม่งเหี้ยมาก ยำยำยำ ไประหว่างนี้ผมก็ขอกินข้าวก่อนด้วยกันนะ เอาเหรอ เอาผมนึกว่ากดไปมั่วซั่วแล้วมันจะโอเค อ่าฮะ ทำไมกูไม่กินสุดท้ายโอเค คุณรู้สึกเอ่อง่วงนอนแล้วอ่ะฮะ โอเค ง่วงแล้วไปง่วงแล้วทำไงดีแบบ เมสันโอลิเวอร์ เอ่อ อะไรเนี่ยฉันจะเรียกเอ่อ <coughs> อะไรนะโอเคครับ we got to come to Jessica อืม อะไรเนี่ยน่าจะหมายถึง ปาร์ตี้ใช่ไหมก็ต้องมีการคุยกันเรื่องนี้ ไม่รู้คือบางคำศัพท์มันมัน advance หน่อยมันเข้าใจแบบภาษาพูดภาษาเสี่ยวอะภาษาเพื่อนอะแบบเพื่อนมากๆแนวอเมริกันนะ แล้วไว้ไหน ไว้ตรงนี้ G โอเคตรงนี้ด้วยกัน โอเค ไปไปนอน ไปไปรีบขึ้นไปรีบขึ้นไป เออฉันขอโทษนะ ไม่แต่ฉันก็ต้องไป ชูมันมันย่อมาจากอะไรอันนี้คำนี้ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็บอกนะมันเป็นคำย่อไว้ผมไม่รู้ โอเคไป นอนเลยใช่ไหม จำไว้นะ อ้าวใช่ต้องทำการบ้านก่อนไปนอน เด็กนี่แหละ แบบตัวอย่างที่ดีของเด็กเว้ย โอเค เรียบร้อยใช่ไหม กูอยากไปนอนแล้วตอนนี้เนี่ยทั้งในชีวิตจริงไอ้ที่กูอัดตีสองเนี่ยตอนนี้เนี่ย เอาผมต้องทำการบ้านเหรอโอเคโอเค อืม อ่า อ๋อเปิดทีวีไว้ข้างล่าง โอเคไม่มีสมาธิก็ไปปิด อืม คือบรรยากาศมันมันบิ้วอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงดูภาพเกมดิสัตว์เก่าชิบหาย มึงว่าไหม ปิดเออสวย คลิปนี้ผมน่าจะไม่ได้ตัดต่อมึงรีบขึ้นบันไดกูไม่ชอบขึ้นบันไดช้าๆไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย เออ ปกติเกมอีกมันมีผีอะไรพวกนี้ผมจะไม่ค่อยไอ้นี่แต่แบบอันนี้มันอันนี้ผมยอมรับมันน่ากลัวจริง น่ากลัวจริงอันนี้ โอเคอ่านทำการบ้าน ปึ๊บ โอเค เที่ยงคืน อืม เที่ยงคืนนี่มึงนอนแล้วกูนอนตีตีสองกูยังไม่นอนเลยเนี่ย ฮะ คุณเสร็จกับการบ้านแล้ว โอเค จากนั้นก็ไปนอนซะ เนี่ย ครับ ฮะ แม่ทักอะไรมาหาเราอะ อย่านอนดึกนะลูก อ่ะ ฉันไม่ควรได้ยินจาก จากมิส มิสซิสพอล อ่าฮะ โอเค คือน่าจะเป็นใคร เพื่อนบ้านใช่ไหม maybe ไปครับ จังหวะนี้หาหลับหานอน ตีหนึ่งสิบหก อืม รู้สึกหิวน้ำ ไป ไปกินน้ำเลยกู คือถ้าเทียบกับเกมไอ้นั่นใน Roblox ที่ผมเพิ่งอัดไปล่าสุดน่ะ อันนั้นคือจิ๊บจอยเลยนะ อันนี้แม่งเหี้ยแบบน่ากลัวชิบหาย กูไม่อยากคิดสภาพว่าถ้ากูเล่นภาคอื่นเนี่ยมันจะให้กูจิตตกขนาดไหน โอเค น้ำ น้ำอยู่ไหน โอเค อ่าฮะ คลิกขวาเพื่อดื่ม อ่า โอเค ช่างเป็นอะไรกินไป กด G โชว์ อ่าฮะ อะไร ทำไมเมื่อกี้มันมีให้ผมคลิกอะไรด้วย ไม่รู้ดิ นี่กูกลัวเสียงไอ้นี่แหละไอ้เหี้ย เออ แม่ง กินน้ำหมดยังวะ ไม่รู้ อืม กูต้องแดกจนหมดใช่ไหมเนี่ย อืม โอเค กด G โชว์ไป แม่งช่างเป็นเด็กที่ดีจริงๆเลยกู อืม โอเค กด G ไป ไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยเก็บทิ้งตอนเช้า กูเป็นคนอย่างเงี้ย หยอกเล่นครับ หยอกเล่น ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก โอ้มึงเปิดไฟในบ้านไหมเนาะ ไอ้เหี้ย เปิดก็ดีนะพี่ ไป หาหลับหานอน อ่ะ แม่ส่งภาพอะไรมา คุณอยู่นั่นเหรอ ใครอยู่ที่ประตู Seriously? ผมเคยเห็นคนอื่นเล่นภาคแรก รู้แต่แบบเห็นแบบคร่าวๆแล้วกูกลัวกูกลัวไปอ่ะ ตอนดูคนอื่นเขาเล่นวิดีโอ ไอ้จิ๊กโก๋ที่ไหนมาหากูวะ ฮะ เราไม่ควรจะไปยุ่งกับเขานะครับ เราควรจะขึ้นไป ไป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  นี่นี่นี่ ฮะคลิกจูไฮเออ โอเค เปิดข้อความดิ ฮะเพราะ มันค่อนข้างที่จะอยู่นะอ่ะฮะ กันอุ้ย อุ้ย don't answer the door ไอ้เหี้ย กูไม่อยากพูดอะไรดังนะตอนนี้เอาตรงๆ กูไม่เปิดหรอกไอ้ควาย มึงคิดหรอว่ากูจะเปิดไอ้สัส มาดิไอ้เหี้ยมาใส่กับกูดิไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมได้ยินผมหรือเปล่ากูไม่รู้นะ Is Paula at the door? โอเค บอกได้ไหม โอเคไปไปไปกันไปกัน จริงเหรอวะกูไม่รู้ดิ อือหืออือหืออือหือโอเคโอเค moonwalk กับกู moon moonwalk หนีหนีไอ้เหี้ยหนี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  หนีเออเดี๋ยวกูคลิกแล้วเนี่ยเออไอ้เหี้ยไปเสือกไปเกิด spacebar กูนี่มึนจริงๆเลย กูไม่ไม่อะไม่อะแม่งอยู่ดีๆก็เปิดมาไอ้เหี้ยไหนมันจะอยู่ห้องพ่อแม่กู ตอนนี้แม่งอยู่ด้วยความสิ้นหวังมากๆ ตำรวจมาแล้วใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูกลัวกูไม่อยากออก ไปเป็นไงเป็นกันครับ ฮะ โอเค Game is by ฮะ จบแล้วเหรอ Survival yeah นูบทำอะไรกูไม่ได้หรอกนูบลลลลลลโอเค เย่ ผ่านแล้วเว้ย ขอบคุณครับป้าพอแล้ว เย่ เอาตรง reaction กูมันไม่มีกูต้องกูไม่จำเป็นต้อง reaction อะไรเยอะไหมเพราะมันแบบ เกมมันเป็นเกมผีกูต้อง react กูต้อง react ให้ตื่นเต้นด้วยเหรอ?